โอเค
ค่ะ เดี๋ยวครูเรียกชื่อ5คนนะคะ เพื่อให้อ่านแต่ละหน้านะคะ คนแรกนะคะ ทิพวรรณค่ะ อยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวครูให้อ่านหน้าที่1นะคะ อ่านได้เลยค่ะ
ความสำคัญของการป้องกันโรค การป้องกันไม่ให้เกิดโรคเป็นสิ่งที่สำคัญทุกประเทศจึงมีมาตรการในการป้องกันควบคุม ตามบริบทของตัวเองที่เหมาะสมกับสถานการณ์ การป้องกันโรคเป็นหนึ่งในวิธีการควบคุมที่จะลดการสูญเสียต่อมนุษย์ ทั้งร่างกายและจิตใจ รวมทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ
ค่ะ ความสำคัญของการป้องกันโรคโควิดนะคะ การป้องกันนะคะจะเป็นสิ่งที่สำคัญทุกประเทศจึงมีมาตรการในการป้องกันนะคะ การป้องกันโรคนะคะจะทำให้ลดการสูญเสียต่อมนุษย์ทั้งร่างกาย จิตใจ และรวมทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการป้องกันตัวเองและสังคมจากโรคโควิด-19 นะคะ สร้างภูมิคุ้มกันสม่ำเสมอนะคะ ครูขอ1คนค่ะ
หนูค่ะ
ค่ะ อ่านได้เลยค่ะ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ กินร้อนช้อนกลาง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ
ค่ะ การสร้างภูมิคุ้มกันสม่ำเสมอนะคะ 1นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรง ไม่อ่อนแอ และโรคภัยอันตรายก็จะน้อยลงที่จะเข้าสู่ร่างกายนะคะ ค่ะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ กินร้อนช้อนกลาง กินร้อนนะคะ ก็คือกินอาหารที่ปรุงสุกสดใหม่ๆนะคะ และอาหารที่มีประโยชน์ ช้อนกลางนะคะ ช้อนกลางก็จะช่วยป้องกันโรคติดต่อทางน้ำลายของผู้ที่กินอาหารไม่ให้ลงไปในอาหารนะคะ ค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ก็จะถ้าเรานอนพักผ่อนน้อยหรือไม่เพียงพอก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้โรคภัยเข้ามาทำลาย และผิวพรรณไม่สดใสนะคะ ปกตินักเรียนนอนวันละกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ 7 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ปกติเราควรนอนหลับให้สนิท 7-8 ชั่วโมงนะคะ การที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ จะเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้ต่อสู้กับโรคภัยต่างๆได้นะคะ ค่ะหน้าต่อไปนะคะการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะครูขอหนึ่งคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ่านได้เลยนะคะหนึ่งคนค่ะ เดี๋ยว
พักอยู่บ้านหากรู้สึกไม่สบาย เลี่ยงการจับมือและไม่ไปในสถานที่ฝูงชนแออัด เว้นระยะห่างจากระหว่างบุคคลอย่างน้อย1 เมตรค่ะ
ค่ะหนึ่งนะคะพักอยู่บ้านหากรู้สึกไม่สบายสองนะคะเลี่ยงการจับมือและไม่ไปในที่ฝูงชนแออัดนะคะและสามเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย1 เมตรนะคะ ค่ะการรักษาระยะห่างนะคะระหว่างตัวเองกับผู้อื่นนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องทำไม่ว่าจะสัมผัสเชื้อหรือไม่สัมผัสเชื้อก็ตามนะคะ เลี่ยงการใกล้ชิดกันเช่นการจับมือ การไปในสถานที่แออัดพวกนี้นะคะจะเสี่ยงต่อการติดโรคติดเชื้อได้ง่ายมากที่สุดนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะถ้าเรารู้สึกไม่สบายเราควรที่จะพักผ่อนอยู่บ้านดูอาการนะคะ ค่ะหมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะครูขออีกหนึ่งคนค่ะ
หลังใช้มือปิดปากเวลาจามหรือไอ หลังใช้ห้องน้ำก่อนหรือหลังรับประทานอาหาร หลังใช้มือจับราว ที่จับหรือสิ่งของในสาธารณะค่ะ
ค่ะหมั่นล้างมือให้สะอาดนะคะ1หลังใช้มือปิดปากเวลาจามหรือไอนะคะ2นะคะหลังใช้ห้องน้ำ3นะคะก่อนหรือหลังรับประทานอาหาร4นะคะหลังจับสิ่งของต่างๆในที่สาธารณะนะคะ ค่ะสิ่งเหล่านี้นะคะก็จะ เราจะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะ หลังจากทำกิจกรรมต่างๆสามารถช่วยป้องกันการติดเชื้อได้ง่ายที่สุดค่ะ สิ่งที่ครูกล่าวมา4ข้อนี้ใครทำเป็นประจำมั่งคะล้างมือกับแอลกอฮอล์ก่อนรับประทานอาหาร ใครได้ทำบ้างคะ นั้นไปหน้าต่อไปเลยนะคะ การเฝ้าระวังตัวเองนะคะครูขออีกหนึ่งคนค่ะ วิชยาดาอยู่ไหมคะ
สวมอยู่ค่ะ สวมหน้ากากอนามัย เลี่ยงการเดินทางในสถานที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สังเกตอาการตัวเอง เช่น ไข้สูง ไอ เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ
ค่ะ การเฝ้าระวังตัวเองนะคะ 1นะคะ สวมหน้ากากอนามัย 2 เลี่ยงการเดินทางในสถานที่เลี่ยง ในสถานที่เลี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 3นะคะ สังเกตอาการตัวเอง เช่น ไข้สูง ไอ เจ็บคอ หายใจเหนื่อยหอบ ค่ะ การเฝ้าระวังตัวเองจะช่วยอะไรได้บ้างคะ อนุธิดาค่ะ อนุธิดามั้ย
ค่ะ
การเฝ้าระวังตัวเองจะช่วยอะไรได้บ้างคะ
จะช่วยให้
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว ครูจะอธิบายนะคะ การเฝ้าระวังตัวเองนะคะ จะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัส หากระวังสังเกตอาการ พบว่ามีอาการ เข้าข่ายการติดเชื้อ ทำให้สามารถเข้ารับการตรวจและรักษาได้ทันทีค่ะ ค่ะ ของครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ การเฝ้าระวังตัวเองขอให้ทุกคน ปลอดภัยในโรคโควิดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ